สโลแกนของคุณครูเป็นภาษาอังกฤษว่า English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated.
หน้า54นะครับหนังสือ Smile 3นะครับผม Play time นะครับ time แปลว่าเวลา play แปลว่าเล่นนะนั้นเวลาเล่นก็คือเวลาพักผ่อนนะครับนะเพื่อเล่นสนุกสนานนั่นเองนะครับ Look at the picture นะครับให้ดูรูปภาพ What are they doing นะครับเป็นประโยค present continuous tense นะครับนะคุณครูสอน tense ตั้งแต่ป .3 ไปเลยนะครับ ประธานบวก verb to be นะครับ are เป็น verb to be นะครับ is am are was were คือ verb to be แล้วก็ do เป็นคำกริยานะครับ เติม ing เข้าไปเป็น doing ประธานบวก verb to be บวกคำกริยาเติม ing เขาเรียกว่า continuous tense นะครับ แปลว่ากำลังกระทำนะครับ พวกเขากำลังกระทำอะไร Write the words นะครับ ให้เขียน the words นะครับ ให้เขียนคำศัพท์ Dancing ก็แปลว่าเต้นรำ Painting a picture แปลว่าระบายสีภาพหรือวาดภาพนะครับ วาดภาพก็ได้นะ ระบายสีก็ได้วาดก็ได้ Fishing นะครับ แปลว่าตกปลาหรือตกเบ็ดนะครับนะ Cooking ปรุงอาหาร Playing chess นะครับ เล่นหมากรุกนะครับ Reading อ่านหนังสือนะครับ การอ่านก็คืออ่านหนังสือนะครับ จะแปลว่าการอ่านหรือแปลว่าอ่านหนังสือก็ได้นะครับ ก็มาดูตามภาพนะครับนะภาพแรกนะครับ ก็ให้ใส่คำว่า cooking นะครับนะไม่ต้องไปนึกภาพให้ไกลไปว่าย่างบาร์บีคิวอะไรไม่เกี่ยวนะครับนะเพราะเขาให้คำศัพท์มาข้างบนนะครับ เอาคำศัพท์ข้างบนนี้นะครับ มาตอบ ก็เอาคำว่า cooking นะครับ ภาพนี้ตกปลานะครับก็ fishing นะครับ ภาพนี้วาดภาพนะครับ ระบายสีภาพก็ painting a picture นะครับ ภาพนี้อ่านหนังสือนะครับก็ reading และส่วนภาพนี้นะครับ playing football นะครับ มีไหม playing football playing chess นะครับ เล่นหมากรุกไหนเล่นหมากรุก ไม่มีนะครับนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้เขาก็ไม่ให้เติมนะครับว่า playing football ก็เติมแค่นี้เองนะครับ 4 ภาพ จบหน้า 14 ครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ